ตุลย์ หนุ่มโปรแกรมเมอร์ ผู้ที่มีความเชื่อมั่นว่าอาหารของเขาสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้
การทำอาหารของผมเนี่ยครับเริ่มจากว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาไม่อยากจะมีชีวิตที่จะอยู่เราบอกว่าก่อนที่คุณจะคิดสั้นคิดอะไรอย่างเงี้ย คุณเคยอยากกินอาหารที่คุณอยากให้เราทำหรือหาไม่ได้เนี่ย ขอเราทำให้คุณกินสักครั้งหนึ่งก่อนได้ไหมเขาได้ตอบกลับออกมาว่าเขามีความสุขนะ เขาบอกว่าอย่างน้อยอ่ะ เราคงยังไม่อยากที่จะไปจากที่นี่เราอยากกินอาหารของนายจนกว่า จะไม่มีเมนูอะไรให้เรากิน การชนะในรายการนี้เป็นการที่ทำให้ผมได้พิสูจน์ความเชื่อความคิด ว่าโดยท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อเสมอว่าอาหารคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตุลครับผม
ตุล
มาเข้ม
ตุลมีเวลาห้านาทีนะครับเริ่มเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ตุลครับ
ตุล เข้มแข็งขนาดนี้ เป็นทหารเหรอครับ
เปล่าครับเป็น Programmer ครับ
แล้วทำไม
ถึงมาทำอาหารคะ
ทำ
สัญญาไว้กับคนคนหนึ่งครับ
ฮะ
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
พอดีผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับเขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ครับ
ครับ
เสร็จแล้วคือ เขา ได้ทานอาหารของผม เขากับเขาได้มีความสุขที่เขาได้บอกว่า อย่างน้อยการใช้ชีวิตของเขาได้กินอาหารของผมต่อ มันคือความสุขของเขาครับ
อืม
ผมจึงอยากทำเมนูนี้ให้เขาครับ เพราะเขาชอบกิน ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
อ๋อ เหลืออีกสิบห้าวินาทีครับ นี่เราไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
ศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตครับ
เวลากันหมดแล้วนะครับ
ครับ
นั่นแหละ
เป็นพาสต้า อากาเสิร์ฟ with ชายาซอสในสไตล์เสิร์ฟแบบช้อนเดียวครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
มีความตั้งใจดีนะครับในการทำมีเทคนิคที่ดีมากมายนะครับ แต่องค์ประกอบโดยรวม มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่นิดนึง
อ่าไม่อยากจะเป็นข้อแก้ตัวฮะตอนนี้ไม่ได้นอนมาทั้งหมด ยี่สิบหก ชั่วโมงแล้วครับ แล้วงานวันนี้ยอมรับครับว่างานช่วยมากครับขอใช้ภาษาง่ายๆ
ผมไม่ให้ผ่านครับ
กลับไปฝึกฝนต่อนะครับ ยี่สิบหก ชั่วโมงเชฟคิดว่า ไม่น่าจะพอ
ผมบอกว่าผมไม่ได้นอนมา ยี่สิบหก ชั่วโมงครับ
ยี่สิบหก ชั่วโมงนั่นก็คือการเตรียมตัว เชฟอยากจะให้เราเนี่ยกลับไปเตรียมตัวให้มากกว่านี้ เชฟไม่ให้ผ่านครับผม
เมนูวันนี้นะคะ มีจุดประสงค์ที่ดี จิตใจดีทำตามสัญญาที่ให้กับคนคนหนึ่งไว้ แต่เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ได้มีความพิถีพิถันในการปรุงอาหารเลย จัดวางสปาเกตตี้ลงในช้อนก็กระจาย ซอสไม่ทราบชิมหรือเปล่า
ผมอยากทำให้คนทุกวัยได้ทาน
ปลาหมึกทอดไม่มีการสะเด็ดน้ำมัน
ผมไม่สามารถ control เรื่องของไฟในระยะเวลา ห้า นาทีได้ ถ้าผมได้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ฟริฟโต้ของผมน่าจะได้การทอดที่กรอบลงมาอย่างลงตัวฮะ เพราะฉะนั้นครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันนะ เห็นตั้งแต่ทีแรกคาดไว้แล้วแน่นอนคุณเหวี่ยงตุ้มมาใส่สปาเกตตี้เลย
ครับ
น้ำมันกองอยู่ที่ช้อน
ครับผม
อืม นี่ไม่ได้เกี่ยวกับแป้งคุณกรอบหรือไม่กรอบ
ครับ
เอาละค่ะ อย่างนี้ ดิฉันไม่ปล่อยให้ผ่านไปแน่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เอ่อ ขออนุญาตครับ อยากได้คอมเมนต์เพิ่มเติมจากหม่อมป้อมครับ
เขาขอปิดกล้องค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้อยากดราม่านะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ผมได้รับรู้คือทั้งสามท่านไม่มีสีหน้าของความสุขออกมา นั่นคือทำให้สิ่งที่ทำผมรู้ว่าวันนี้ผมแพ้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ